สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ วันนี้มี L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะได้เปลี่ยนยางหลังแล้วนะคะ ยางหลังเปลี่ยนใหม่ ยางหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกหางได้นะคะ แต่ตัวนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกสสามารถทำเรื่องผ่านธกสได้นะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้เนาะชั่วโมงทำงานก็จะอยู่ประมาณ แปดเก้าร้อยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ เบอร์สุดท้ายจะเป็นเบอร์ไลน์ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกส สามารถทำเรื่องผ่านธกสได้ค่ะ เข้ามาคันเดียวเลยนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ราคานี้จะเป็นราคาที่ได้ดันและได้หางนะคะ หางลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ร้านเปิดปกติแล้วนะคะ ที่สาขาวังสะพุงนะคะ หลังจากกักตัวมา สิบสี่ วัน ตอนนี้โควิดกำลังระบาด อยากให้ลูกค้าดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ค่ะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ขอบคุณนะคะ